นี่ที่รัก
ครับผม
ถ้ารอบเนี้ยที่รักได้ เอ็ม วี พี แล้วก็เราจะยอมให้จับตูดก็ได้นะ นี่
เฮ้ย จริงอ่ะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ย วู้ วู้ วู้
ก่อนจะดูเกมกันเนี่ยแจ๊ดมีร้านเติมเกมมาแนะนำ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน แถมเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Marvel Rivals บนเว็บไซต์รับไปเลย Richman Coin เพื่อใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนสูงสุดถึง สิบ เดือน และยังเติมเกมชั้นนำได้อีกหลายเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และก็ใน LINE เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนง่ายต้อง Richman Shop คอมโบผัวเมียต้องบังเกิดต้องให้ได้รอบนี้ต้องชนะนะ เพราะว่าถ้าคุณชนะนี่เราจะให้ นี่ตูด เอาตูดมา เอาเงียบอีก
ยังไม่เห็นตูดเลยยังไม่เห็นตูดเลย
จะเอาตูดไหม เอาไหม
เอาเอาเอา
โอเค ต้องให้ไวๆนะมันต้องให้ไวๆใช่ไหม
เหมือนโดนข่มขืนเงี้ยไม่รู้เลย
เอ้ย คุณ
ฮะ
เมื่อกี้เหมือนเห็นเนโม อ่า
ไอเน่
อ่า
อย่ามองอย่ามองอย่ามองไม่ให้มอง
โอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่สบตา
เนมอ เนมอช่วยด้วยดูดูดูเป้า
คุณ
คุณดูเป้าเนมอกับเป้าคุณต่างกันด้วยของคุณแบนมากดูของเนมอดิ เห็นไหม
ปะไปอยู่กับมันเลยปะปะเราไปละโชคดี
โอ้ยอย่าเพิ่งงอนพี่ก่อน โอ้ยไอริช
คุณ
ไอริชอย่าอย่าโดดตึกตายอย่า
โชคดี เอ้า เอามันไม่โดดแล้วอะแต่ก่อนมันโดดได้
<laughs> สมน้ำหน้า
เดี๋ยวนี้มันไม่โดดแล้วเดี๋ยวนี้
นี่นี่ เอ็ม วี พี ให้ได้เดี๋ยวไม่งั้นจะไปกับเนมอไป
โอ้โห
ทำให้ได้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 
จี๊ดเลย จี๊ดเลยว่ะ
เออมันจีจีแน่นอน นี่อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
มาดิ
มาดิมาดิเอาเลยเอาเลย
โหไอรอนแมนสตอมคุณเราจะ
โอ
เอ็ม วีพี
้
ยังไงเป็นตัวบินสองตัว
เอ้ยเราเรามีนี่อยู่เรามีแบบว่ายิงบนฟ้าได้อยู่ ไปทำให้มันห้ามเล่นทำให้มันห้ามเล่น อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปไปอุ้ยอุ้ยวาบวาบวาบโอ้ยวาบอ้าอ้า
ตัวอะไรคุณ
มันวาบใส่หน้าเราแล้วมันบักลงเลยอะเมื่อกี้ อุ้ยน้อยว่ะ
สับกันบ้างไหมถ้าคุณไม่ได้ เอ็ม วี พี เราไปกันเนมอร์ดีกว่า
ไม่จะไปทำไม จะไปในบอลทำไม
ไปเล่นเจด้วย
รอด้วยรอด้วยกำลังไปเราได้อยู่แล้วแหละเชื่อเรา ผมเมื่อกี้ตกเหวว่าแม่งแม่งแม่งเอาไปรวมรวมกรุ๊ปอัพ มาดิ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  มึงออกไปค่ะอย่าเสลอ มาดิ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 ฮิวอยู่มาดิมาดิมาตายนะคะเอ้ยเสือตายเสือตายไป ไปดู
เดินตัวใหญ่แล้วเดินตัวใหญ่แล้วมึงตีมันเอง
เราพร้อมเรามีเราพร้อมเราพร้อมเราพร้อม
ไม่มีใครตีกูเลย นี่
ไปเอามันมาเอาลงมาเอามันลงมาเอาลงมา
กูตีมึงเองก็ได้
มันมานี่เออสตอมตายไป
ตีมึงเองก็ได้ ตีมึงเองก็ได้ตีมึงเองก็ได้มา
คุณไปคุณไป
เราเตียแล้วแมน
โอเค โอเคโอเคไปไป
ตีแล้วแมนไม่โดนเลย ตีไม่โดนเลยบินสูงทำไมวะ
เราดึงให้ไอรอนแมนอะ
โอเคสวย
ตายตายตาย
มามาเกียร์สี่
ขึ้นไฮกาวก่อน ไปเคลียร์ตีไปลูฟี่
เกียร์สี่
เออปูพรมปูพรมปูพรมเสือเสือเสือมานี่อีเสือ
หือ
เสือมันตามในมอว่ะ
เกียร์สี่ เต้งตึงตึงหนืด
คุณคุณจัดการไอหมอไอหมอหน้าแปลก
ตึงหนืด ไอหมอมันกลางโลกบิน
เออเออ เออเออเรายืนอยู่ยืนอยู่ยืนอยู่ได้ได้ ได้พอยได้พอยได้พอย สวยมาก โอ้ยผัวกูไปไหนวะน่ะที่รัก ที่รักกลับมาก่อน
หัวมาแทงหัวมาแทงอยู่หัวมาแทงอยู่
มึงมานี่
เฮ้ยมันเปิดมันเสียตีมันเสียตีมันเสียตี
เออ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 มาดิมาดิเปิดทำไมมึงเปิดทำไมมึงเปิดทำไม เออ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 
เสียตีทำไมมึงเสียตีทำไม
เออเออ พร้อมคุณเราพร้อมพร้อมเข้าได้นะ
ได้ได้แป๊บแป๊บแป๊บ
โอเคโอเค เดี๋ยวไอ้นี่ไอ้ตอนแมนไอ้ไอรอนแมนไอรอนแมนไอรอนแมน
มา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 
โอเคโอเค เอามันมามาโอ้ยมันไปไหนไปไหนเออ
มึงจะไปไหนมึงจะไปไหน มึงจะไปไหน
คุณข้างหลังกลับมานี่
คุณตามตาม
เออโอเค
เมียน้อยหาเมียน้อยกัน
โอเค จะไปหาเมียน้อยอีนี่เดี๋ยวจะโดนช่วยด้วยช่วยด้วย
เกียร์สี่เกียร์สี่
เออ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 สวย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 มีคนมาโอ้ยมันต่อยหน้าเราอ่ะ
ตีสี่ เกียร์สี่ตาย เฮ้ย เฮ้ย ตัวได้มึงเออแกแข็งแล้วคุณเราแกแข็งแล้ว
เออมันต่อยหน้าเราไอตัวปลอมอ่ะ
ตัวปลอมตัวปลอมกูตัวจริง กูของจริง
เฮ้ย
นี่ไงเต้ง
กำลังไปกำลังไป
ตึงหนืดตึงหนืด
เอออุ้ยเท่เท่เรามีเท่ว่ะ
กูต้องเป็น เอ็ม วี พี ได้กูต้องเป็น เอ็ม วี พี ได้
โอเคเพื่อจะได้จับตูดใช่ไหม
ใช่ตอนนี้พี่คิวจับตูดคุณอยู่พี่คิวเป็น เอ็ม วี พี
โอ้ยโอ้ยใครยิงเราวะ โอเคกลับมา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 
โอเคโอเคกลับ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 
มาถึงไอ้ตัวข้างบนอะมูนไนท์โอเค เออคุณเข้าได้นะเราเข้าได้โอเคโดนแน่เออ
โอเคแป๊บนึงนะ
สวยงามสวยงามข้างหลังข้างหลัง วายอากาโมโตเอาล่อไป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 
ชิบหายแล้วแม็กซิมัม
เอาล่อไป เออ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 มันทุบเหรอ เออเออ
หนึ่ง
โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
สอง
คุณอยู่ไหน
ได้อยู่คนได้อยู่ได้อยู่เราอยู่นี่เราอยู่นี่อยู่รถ
โอเค เสือเสือมันกัดเราโอเคสวยมาก
ตาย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 
นี่ คุยพี่พี่มุนไนเก่งจังเลยแบบพี่มุนไนดีกว่า
อ้าว
<laughs> ก็ก็มันสวยไง
ไอ้นี่หลายใจนะฮะ
มันเข้ามาหาเราเพราะว่าเพราะความสวยของซูซาน อุ้ยอีลิสเอลิสเหรอเอลิสเหรอ ลิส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 
เออมึงมึงโตเกียวในกรอบเหรอมาดิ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 
เออชนกันชนกันชนกันดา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 เออเออเออมานี่ วายวายวายมันมาจริงมาจริงมาจริงมาดิมาดิกูดูนะกูดูนะมาดิมาดิมาดิ
โตเกียวในกรอบโตเกียวในกรอบ
คุณลองคุณลองเออสวยงามเอาอีกเอาอีก
มาดิ มาดิเกียร์สี่เกียร์สี่
วัดกายเออตายตาย
ปัดคิงคอง
เก็บหมดครับ
ปัดคิงคอง
ไปหัวไป ไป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  มามันมีเฮลงเฮล่าเหรอเฮล่าเหรอ
มาดิ
เฮล่ามานี่เฮล่ามานี่เฮล่ามานี่เออเฮล่าหนีว่ะ
เฮล่าเฮเลอร์อะไรแฟนตาสติก แฟนตาสติกมิสเตอร์แฟนตาสติก
เออเออดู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 ตายสวยสวยงาม
นี่ไงหนึ่งทีอือ ตึงหนืดตึงหนืดตึงหนืด
กลับมากลับมากลับมาเอาโล่ไป
นี่ไงนี่เจอลากลากโตเกียวในกรอบ
เออเออ เออ มาไม่ให้กลับนะดิกูไม่ให้กลับนะกูไม่ให้กลับนะอุ้ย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 มาดิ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 ไปอืมกำลังดึงเลยตายก่อน
เอาดิตามไปดิ ตามไปดิ
มามา
เฮ้ยฮักฮักฮักแค่แบ่งปัน
อุ้ยอุ้ยเสียงเสียงอะไรกระโดดไปโดดมา
ฮักกันไม่ได้ดอก
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ฮักกันไม่ได้ดอก
มันขังในบาเรีย
งัด มาแล้วคุณมาช่วยแล้ว
โอเคโอเค ไอ้ฮัก
กูก็ฮักเหมือนกันนี่มึงเจอฮัก
ดูดฮัก เอออุ้ยอะไรวะอะไรแบบเนมออ๋อเนมอเรา โอเค ต่อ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 วายวายวาย อุ้ยอุ้ยมันมาปูพรมตรงนี้ว่ะมันปูพรมไกลมาก เอาล่อไปเอาล่อไปเอาล่อไป เอาล่อไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเอาดิเอาดิ
โอ้ยตาย
มึงมานี่มึงมานี่อ๋อวายพรมพรมเราพรมเราพรมเรา นั่นแหละผัวกูตายแล้วชิบหายผัวตายผัวเกิดแล้ว
ตายนะหัวตายนะหัวกำลังไป
เกิดแล้วเกิดแล้ว เกิดแล้วเออตายซะ
เกิดแล้วเกิดแล้วกำลังวิ่งไป
มายังมายัง
เราวิ่งไปเราวิ่งไป
อุ้ยหักว่ะหักว่ะ อีฮักอีฮักเหรออีฮักอีฮักออกไป โอเคโอเคได้อยู่
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยอีนี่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 เจ็บอีนี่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 เจ็บนี่แน่ ปามันเออเลิศมาก อุ้ยไอ้นั่นเจ็บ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 มึงมานี่เออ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 โอ้ย
ฮักเหรอฮักเหรอ ฮะ
ใครดูดอะไรใครดูดอะไรอุ้ย
ฮักเหรอ ฮะ
อุ้ยอุ้ย
เกียร์ฟิฟฟืเกียร์ฟิฟฟื
มีคนตายมีคนตายมีคนตาย
เอาติ
ช่วยด้วยช่วยด้วยคุณกลับมาหน่อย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 
คุณลงไป
ตรงพอยตรงพอยพอยเจ็บ เฮลาลิดอะไรเอ่ยบังไม่ให้ไม่ให้ยิงค่ะเออ เออเออเออ มึงเจอกูบังบาเลียอุ้ยมันยิงมามั่วมันยิงมั่วโดนมันยิงมั่วโดน ว้าวอุ้ยเต็มหน้าเลยอะ
เออโอ้ยเหี้ยแล้ว
อ๋อเอามัน มันอยู่ในบาเลียกูดีกว่า <laughs> มันอยู่ในบาเลียกูดีกว่ากำลังไปกำลังไป
ลากใหญ่ลาก
มาดิมาดิมาดิ
มา
เอาโล่
มา
มานี่มานี่
มา
กลับมานี่ไม่โดนป่ะโอ้โอ้โอ้ติดโล่เหรอ
มา มึงจีแล้วใช่ไหมมึงจีแล้วใช่ไหมมึงจีแล้วใช่ไหม
เออเออเอาโล่ไปเอาโล่ไป เออตีนี่แน่ดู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  หักข้างหลัง เออเออ มึงมานี่มึงมานี่มึงมาโดนผมกูนี่แม่งเอ้ยขวางไปหมด โอเคโอเค ไอ้นี่ไอ้ฮักไอ้ไอ้นี่ไอ้ลิชชักมันมาล้วงลิชชักมาล้วงคุณ
โอเคโอเค
เออ
โอเค
โอ้โอ้
โอเครู้เรื่อง
โอ้โอ้
แฟนตาสติกแฟนตาสติก
โอ้ พยายามอยู่พยายามอยู่ โอ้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  ควรผัวไปนู่นแล้วผมก็ไปนู่นแล้ว เออผัว ผัวเอาโล่ไป
มาดิมาดิ
เออเอาโล่ไป
เราลงมาแล้วเราลงมาแล้วเราลงมาแล้ว
โอเค มา ได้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  โอ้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 ไหวไหวไหว มึงอยากเข้ากันใช่ไหมไม่ต้องจะไหวเอาโล่บังเอาโล่บังเอาโล่บังโอ้ยแม่งแม่งระเบิดเลยว่ะ
โอ้โห
โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยมันเริ่มแล้วมันเกิดใกล้ไงมันเกิดใกล้
ทำไมมันตายยากกันจังวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฮิวไม่ทันแล้วอะ เออเออเออ
ปิด damage ไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้ โอ้โอ้มันเกิดใกล้มันเกิดใกล้ ว้ายไปแล้วมาดิกูหายตัว เนี่ยไอเออเออเออ
ไม่ไม่กูกูตามหน้าบ้านกูตามหน้าบ้าน
เออ ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวตั้งสองนาทีเนี่ย อุ้ยกำลังไปกำลังไปกำลังไป เออเอออะไรเอ่ยอะไรเอ่ยวายออกไป มาดิมาดิมาดิอยู่ในบ้านมาดิกูยิงนะกูยิงนะกูยิงนะดิมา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 ดิ
ฮัก ฮัก
มาดิมาฮักอ๋อฮักอ๋อ
ฮัก
เอาไปเอาไป ฮักฮักอ๋อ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 ฮักเตรียมตัวกลับมาค่ะฮัก
ฮัก ฮักแทง ฮักแทงแบ่งปันคุณแฟนตาติกแฟนตาติก
ฮัก มาดิมาดิเฮล่าลิเลยเอ่ยมา มามองไม่เห็นมองไม่เห็นวายมองไม่เห็น อุ้ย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 ยังไงยังไงพวกเราไปไหนหมดวะพวกเราไปไหนหมดวะ พวกเราคิดหมดแล้วโอ้โอ้
เออ
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ฮิวฮิวฮิว
โอ้ทำไมเรามีแต่ไม่มีแต่เราด้านหลังวะเนี่ย
วนวนกลับมาก่อน
กลับไปกลับไปโอเคมาแล้วมาแล้ว
โอเคโอเค ไอ้ยางยืดมันชอบล้วงอ่ะยางยืดอ่ะ โอ้โอ้ออกไปช่วยด้วยช่วยด้วยเออเออเออโอเคโอเคเข้าผมเข้าผมแล้วเข้าผมแล้ว พูดไอ้ยางยืดมันมาหาเราเอาแม่งดิ
เราต้องรวมเหมือนกันไม่งั้นไม่มีตัวรถ
โอ้โอ้โอ้ฮิวไม่ทันฮิวไม่ทัน เออเออ เออเอามัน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 
เอ้ย
ไอ้อีกทีเดียวทีเดียวทีเดียว
เอ้ย เอ้ย
เออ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 มึงโดนแน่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 กำลังไปกำลังไป
เอ้ย เอ้ย งัด
เออ
กระแทกกระแทกต่อยเรียบร้อย
มาแล้ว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 เออ โอเคได้อยู่ได้อยู่ มึงเจอแน่ย้ายมันมาย้ายมันเออไม่ต้องเข้ามาซะเลย
เฮ้ยเฮ้ย ไม่ต้องเข้ามึงเจอโตเกียวเนยกรอบเจอโตเกียวเนยกรอบไอ้สัตว์
เออ ก็แค่นี้
ได้ไหมเฮ้ยได้ซี่ดักไม่ใช่
ได้ปะ <laughs> ได้จับดาก
ได้จับดัก
เออนี่แหละนี่แหละ
กดไลค์เลย ได้จับดัก